สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ลูกคนศรีสะเกษจะพาพี่น้องมาเดินชมสวนที่บ้านนะคะ เดินชมสวนเนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ก็คือน้อยนาเนาะจ้าพี่น้องน้อยนากำลังออกลูกเนาะจ้าพี่น้องจ้าแล้วก็นี่คือต้นมะยมมะยมก็กำลังออกลูกเนาะจ้าพี่น้องพาพี่น้องมาเดินชมสวนว่ามีหยังแหน่เนาะจ้าว่าเราปลูกหยังแหน่เนาะจ้าไว้ถ้ากินเนาะจ้าพี่น้องจ้าปลูกที่กินกินที่ปลูกเนาะจ้ะพี่น้องบักยมดกดกพี่น้องแต่ว่าลูกลูกบ่หลายปานใดปีนี้แต่ว่าลูกตึงเนาะจ้ะเปรี้ยวให้จังเลยจ้ะพี่น้องบักยมต้นนี้อ่าอันนี้ก็คือฝรั่งฝรั่งบ้านๆเฮาแหมจ้ะพี่น้องจ้ะฝรั่งไส้แดงแหมใจสีแดงๆนะจ้ะพี่น้องฝรั่งใจแดงแซ่บแซ่บจ้ะฝรั่งเขาเรียกฝรั่งอะไรไม่รู้ฝรั่งขี้นกไหมบ่แม่นเนาะจ้ะบ่แม่นฝรั่งฝรั่งไส้แดงแหละจ้ะพี่น้องปลูกคู่กันกับต้นบักนาวเลยจ้ะพี่น้องแล้วก็อันนี้ขนุนขนุนต้นน้อยน้อยพี่น้องจ้าแต่ว่ามีลูกเนาะจ้ะเวลาสุกนี่หวานหวานเลยจ้ะพี่น้องขนุนต้นนี้เป็นลูกเล็กแต่ว่าหวานแซ่บเนื้อเหลืองเหลืองจ้ะพี่น้องเวลาสุกต้นกระปึ้งเดียวนึงต้นน้อยๆจ้ะต้นเล็กแต่ว่าอร่อยมีมะละกอต้นแคเนาะจ้ะพี่น้องต้นลำไยต้นมะละมะม่วงมะม่วงปลูกไว้ถ้ากินเนาะจ้ะพี่น้องนี่มะม่วงบักหุ่งจ้ะพี่น้องมะละกอดกแฮงเลยจ้ะพี่น้องต้นต้นเพียงเอวแต่เฮานี่จ้ะพี่น้องจ้ะเนี่ยมะละกอดำเนินกรอบเวลาตำกรอบกรอบจ้ะพี่น้องจ้า
พลัดมาไกลถิ่นถึงดินฟินแลนด์ชีวิตบ่ได้สุขแสนสร้อยแหวนบ่มีคือเพิ่นเพราะความจนยากจึงต้องจากพ่อแม่ห่างเหินตอนนี้ห่างไกลเหลือเกินต้องเผชิญกับความเป็นจริงผู้หญิงคนนี้บ่ได้ดีบ่คืนถิ่นฐานอดเอาพ่อแม่ท ทั้งบ้าน อีกบ่นานลูกคงได้ดี ตอนนี้ยังสู้ ถึงแม้นความรู้แค่เพียงมสี่บ่ได้จบ
บรรยากาศบ้านๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศบ้านๆ ชมบรรยากาศวนไปนะคะ บรรยากาศในสวนบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้องจ๋า ชมบรรยากาศในสวนบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้องจ๋า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ให้แม่ลูกคนศรีสะเกษในเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายเนาะจ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ